มาเด้อค่ะทุกคน เข้าป่าหาเห็ดอีกค่ะ มื้อนี้ใส่เอากระถางสีชมพูเลยค่ะ มาผู้เดียวคือเก่าหั่นล่ะ มากับ เอฟ ซี ป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาหาเห็ดผู้เดียว คอยพ้อเห็ดหลายๆเด้อค่ะ ป่านี่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ว่าสิมีบ่ เดี๋ยวไอ้พาไปเบิ่งพู้นล่ะ ไปวิวทั้งแม่น้ำทั้งพู้นน่ะ เอฟ ซี ใหม่เพิ่นคือยังสิบ่เคยเห็นดอก แต่ เอฟ ซี เก่าคือสิเห็นแล้วล่ะ คือสิเป็นมืดๆได้เด้อค่ะ เห็นหน้ายายเจิมบ่ พอเฮ็ดหยังก็เอาไปเบิดโลดค่ะ นี่ เห็ดมันปู เห็ดเผิงบ่มี มีแต่เห็ดไอ้เหลือง เอาเห็ดเหลืองก็เอาเห็ดเหลืองนี่ล่ะ เอา มันกำลังเกิด หูมองไว้แล้ว หูมองเก็บเราค่อยมาเก็บอีกก็ได้หรอกค่ะทุกคน อันนี้มันจุ่มๆอยู่ค่ะ นี่เต็มอยู่เนี่ย เราค่อยมาเอาใหม่ เอาแตะดอกใหญ่ๆมัน เห็นเห็ดสวยงามไทยทุกคนเบิ่งก่อนค่ะ นี่นะคะ กินบ่ได้เลยเด้เนี่ยค่ะ ตีสมอเล่เลยเด้เนี่ย เห็ดแดงๆงามๆนี่ เฮ้ย งามแต่เป็นพิษนะคะทุกคน เอาถ่ายทุกคนดูค่ะ พ่อของามแล้วค่ะ นี่ ดูดอกงามงามทุกคน ดูงามคักงามแน่เนาะ ค่ะเบิ่งดู สวยจริงๆเลยค่ะ เอาเอาว่างหมู่นี้ทุกคนเบิ่ง ตอนตัดขายายเจิ้มก็คงจะไม่ถนัดให้ดูนะคะ แต่ยายเจิ้มก็จะตัดอยู่ค่ะ โอ้ยปุ่นนะ มันบอกเป็นจุ่มปลานี่ ปลานี่สิออกเป็น เป็นไอ้ เป็นเดียวๆนะคะ ปลา ปลาสนปาน ปลาสนในแบบว่า มันยังบ่แก่น่ะ ปลาสนที่ยังเล็กนั่นแหม บ่แม่นปลาสนเฒ่าน่ะนะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวยายเจิมตัดไอ้ขาก่อน ตัดขาเราจะแม่นงามทุกคนมึงดู เอาว่างให้ทุกคนเบิ่ง เอายายเจิมก็จะตัดไปเก็บไปเรื่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวเห็นหลายๆก็ไทยเบิ่งเอา นี่เด้ ว่าแต่เกิดผู้เดียวบ่แม่นเด้อค่ะทุกคน นี่มีอยู่นี่ เอาเดี๋ยวมืออีกสักสองมือสิมาเก็บ นี่ค่ะแต่บ่มีหมู่จักเฮ็ดอีหยังกระดอกกระเดี่ยเบิ่งทุกคนหลายคักหลายแน่เนาะอึ เบิ่งบ่งนี้ดูเกิดเป็นครอบครัวอีกแล้ว เห็ดมีพิษนะ จะเป็นงามเนาะ ให้ทุกคนเบิ่ง เห็ดอีหยังมาโพดมาโพเห็ดอีหยังก็มาหลายแท้ โอ้ยบานหมดแล้วทุกคนเอ้ย มันบานหมดแล้ว ป่ามันก็ใหญ่เนาะ ยายเจิมก็ บ่ได้มาทางนี้บานหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ บานหมดแล้ว เก็บมันปูมีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ห้องจักดังๆเนี่ยเถอะ มันดอกใหญ่ดอก ผู้แท้ มึงดูเพีย อันนี้นี่ก็ไว้ก่อนเอาเป็นดอกใหญ่ๆค่ะ ดู โอ้ยทุกคนเลยดูเพีย เห็นไหมคะเก็บก็เก็บ เก็บทองในป่า ดอกใหญ่ๆ อุ้ยดู ทุกคน เป็นลาย จังสี่เนี่ยแม่มค่อยสิม่วนเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดนี่นะ ออกเป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่มจังซี้ มึงดู เอา เอาแต่อันนี้ใหญ่อันนี้น้อยไว้นี่ก่อน ดูไปแล้วทุกคน เต็มไปหมดเลยค่ะ เจ็บแล้วสะอ่อนเนี่ยอะไรอ่อนแบบเนี้ยพัดแซ่บๆ ดูเปีย เอา เก็บเอานี่ละ เอาทุกคนมาเอาอีกอันนี้ เก็บใส่ถังเก็บใส่ถัง โซน้ำจะเจิมบ่ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ป่าติดแม่น้ำเนี่ย ขึ้นเขาลงห้วย ให้เจิมซองงามๆเลยค่ะ ให้ต้นไม้ที่เขาแต้มไว้อย่างสีทุกคน ห้ามตัดค่ะ มันเป็นที่ของไอ้ มันไม่ใช่เป็นที่สาธารณะนะคะเป็นที่ส่วนบุคคล แต่เจ้าของเพิ่นยกให้เป็นที่สาธารณะ ห้ามตัดเป็นเด็ดขาด เนี่ยค่ะ ไปไปดูแม่น้ำไกลๆ เจอ พาทุกคนมาเที่ยว เก็บเห็ดแล้วก็ดูแม่น้ำทุกคน เป็นมอสนะ มอสกระดอกไม้สีม่วง สวยมากเลยค่ะ มันดูแม่น้ำ มันก็จะเป็นอีกไอ้ ฟัง อีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณ ยายเจิมกับสเตฟานก็เคยไปไอ้ ผู้เก็บบลูเบอร์รี่อยู่ฝั่งปุ่นละค่ะ ป่าบอนบูบับบูบับเดี๋ยวค่ะทุกคน แต่ก้อนหินค่ะ เหลืองเต็มอยู่ค่ะ เห็ดมันปู แต่ดอกยังไม่ใหญ่ เราค่อยมาเก็บ นั่นค่ะ พอแต่เห็ดเหลืองค่ะทุกคน เห็ดเหลืองก็เอาเห็ดเหลืองนี่ละ เห็ดป่านี่บ่มีเห็ดไอ้ บ่ค่อยมีเห็ดผึ่งค่ะ มีแต่เห็ดเหลือง มาทุกคน เบิ่งเห็ดผึ่งยักษ์ มันยักษ์อีหลีแล้วเนี่ยมันแมงยักษ์ธรรมดาเด้เนี่ย ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่อีหลี แต่เก็บมายังบ่พอยังสิให้มันใหญ่อีหลีค่ะทุกคน คือใหญ่โพดใหญ่โพดแท้ โอ้ย โอ้ยเอาไว้บ้านน้ำก้นขาใหญ่ปะนี่เนาะเอาไปทุกคนเบิ่งไกลๆเนาะค่ะ โอ้ย ยายเจิมเดี๋ยวตัดขาก่อนค่ะ พออย่างยายเจิมก็จะจับเบิ่งเบิดละคุณยายเจิมว่าเป็นไข่แม่ทุกคน คือไข่เลยค่ะ มันไข่อีหยังเหรอ เห็ดติ เบิ่งดูไข่เป็ดเลยค่ะ ยายเจิมเบิดแห้งแล้วค่ะทุกคน แล้วค่อยจะมาเก็บอีกค่ะ เอาไว้นี่ก่อน มึงดูมืออื่นค่อยจะมาเก็บเอา เห็ดเหลือง เต็มเลยค่ะพุ่นน่ะ คือมีคนมาเก็บดอกติ เนาะค่ะ นี่แม่ มึงดูงามงาม มีคนมาเก็บดอกค่ะทุกคน คิดว่านะ เอา เอาจากสองดอกก็สั่น นี่ เดี๋ยวมืออื่นค่อยมาเก็บอีก กลับบ้านค่ะทุกคน เห็ดเผิงบ่ค่อยมีหรอกค่ะเห็ดเผิงหวานไม่ค่อยมี มีแต่เห็ดเหลืองเต็มเลยค่ะป่านี้ ไปค่ะไปนั่งคุยกันอยู่บ้าน สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน เบิดแห้งเลยค่ะ พาไปเก็บเห็ด เนี่ยค่ะ ได้อยู่ในถังนี่แหละ เราค่อยจะไปตัด นี่นะคะ ได้เห็ดเหลือง อันนี้เอามาอ้างทุกคนดอกค่ะ นี่เอามาอ้างทุกคนนะคะ นี่ดอกสวยดอกงาม นี่อันนี้ อันนี้ดอกดอกเอามาอ้าง มันคือใหญ่โพดใหญ่โพดแต่คนยายเจิมเลยเอามาอ้างจังเด้ ดูพุ่นนะ ใหญ่คักใหญ่แน่ ยายเจิมถอดแต่ถุงมือแล้วล่ะเป็นหยังดอก เราค่อยไปล้างมือ ใหญ่คักใหญ่แน่ เห็ดนะคะเห็ด ว่างไว้ก่อน ยายเจิมเมื่อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนค่ะไปสองปลาแล้วมื้อนี้ ปลานี่บ่บ่มียังบ่มีเห็ดผึ้งหวานค่ะ เดี๋ยวมีแต่เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองหลายหลายเดี๋ยวไปเก็บอีกค่ะ เนี่ย แต่เห็ดหยังก็เอามาใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ เอาคลิปยายเจิมช่องนี้ก็ที่มีแต่เห็ดเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นฤดูเก็บเห็ด พาทุกคนไปเก็บเห็ดให้สมใจแล้วสะใจแล้วม่วนๆนำกัน แต่ยายเจิมก็เบิดแห้งอยู่ค่ะ เพราะว่าขามันได้ย่างบ่ได้นะมันก็เลยบ่ค่อยม่วนปานใด เอา ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดน พ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปม่วนๆเก็บเห็ดนำกันอีก สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. ถ้าแซ่บบอกค่ะไปเก็บเห็ดเมื่อยๆมาแล้วก็มากินใน ยำไอ้สปาเกตตี้ค่ะสปาเกตตี้กับผักเยอะๆ แต่ไม่ได้ ถ่ายตอนกินให้ทุกคนดูนะคะ ถ่ายแต่อาหารให้ดู เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อให้กินกินบ่เป็นตาแซ่บเบิ่งอาหารแค่พ่อล่ะค่ะค่อยแซ่บเบิ่งอาหารเบิ่งเห็ด เบิ่งหน้ายายเจิมกับพ่อนะคะบ่ต้องเบิ่งตอนกินดอก เอาค่ะแซ่บๆ